แกวันนี้ฉันอยู่ที่สีลมจ้า จะพาทุกคนมาเปิดประสบการณ์กินอาหารอินเดียใต้ด้วยกันที่ร้าน sri ananda bhawan ร้านนี้ฉันมาหลายครั้งแล้วชอบมาก ทีเด็ดอยู่ที่รอบนี้ฉันจะกินด้วยมือจ้า เรื่องของเรื่องก็คือแฟนฉันนางเคยอยู่อินเดีย นางบอกว่าการกินข้าวด้วยมือทำให้ได้อรรถรสในการกินอาหารมากขึ้น แล้วพอฉันลองทำตามเท่านั้นแหละแกเอ้ย ฟินสุดๆ เหมือนกับว่าข้าวแล้วก็กับข้าวเนี่ย พอเวลาที่เราคลุกกันด้วยมือเข้าถึงน้ำถึงเนื้อมากขึ้น เมนูแนะนำที่เราชอบก็มีชุดถาดข้าวแกงปลาอินเดียใต้ อันนี้พี่เขาใช้เป็นปลาอินทรี เรากินกับข้าวแล้วก็ราดด้วยน้ำแกง ได้รสนัวเข้ากัน แกงเนยไก่เครื่องเทศ เมนูนี้อร่อยเข้มข้น กินกับกาลิกนาน ไก่ย่างมาลัยครีม อันนี้เราได้เข้าไปดูตอนที่พี่เขาย่างด้วยนะ ก็คือจะย่างในโอ่งสไตล์อินเดียแท้ๆ กลิ่นหอมสุดๆ เครื่องดื่มที่เราสั่งจะเป็นชาอินเดีย มีกลิ่นหอม รสชาติไม่หวาน กินแล้วสัมผัสได้ถึงความเป็นชาเข้มๆ ของหวานก็มีให้สั่งด้วยนะ เราจัดมาเป็นเมนูรัสมาลัย รสชาติจะออกแนวเนยนม texture หนึบๆ ตบท้ายด้วยน้ำมะพร้าวน้ำหอมเย็นๆ ชื่นใจ กินเนื้อมะพร้าวอ่อนๆ ได้ด้วย พิกัดร้านอยู่ปากซอยสีลม 15 ใกล้วัดแขกสีลม